เชเปอร์ก็กำมามีเรื่องถนนคนเดินเนาะ
บัวลาย
อ๋อถนนคนเดินบัวลายเนาะสวัสดีครับพี่เชนครับ
สวัสดีครับ
นี่ผู้จัดการใหญ่
วันนี้พา
มา
เตนากู
ครับ
มาโชว์งานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ในวัดศรีสุพรรณครับ
เอาป้ามาคนหนึ่งป้าคนนี้
ป้าชื่ออะไรนะ
ป้าโอป้าโอมือกาเนาะมือกาโอเฟอเยเนาะแต่เจ้าเชนคือเชนกันนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูบรรยากาศครับ อ๋อมีนักดนตรีมาท่านหนึ่งนะครับ
นี่ถ้าเราเอาเสือมา
เดี๋ยวจะมาแจมในสักเพลงเนอะจะมาแจมตัวสักเพลงเนอะ
เจ้า
ครับ นี่
เตนากูครับ
อ๋อเจ้า
ครับอันนี้ที่ไหน
ของ ยอ
อันนี้ก็บ้านเฮาเนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้จะไปวัดไหมครับ
ครับ
เจ้า
เนอะ
เจ้า
ถ้าหุยอีตะกี้บอกกี่เข้าแล้ว
มาซื้อในนี้เหรอ
เข้าแล้ว มันเต็มตองแล้วนะ
กว่ามันจะได้อันนั้นต้อง2 ทุ่ม
อืม ปอดดาเรื่อยมาให้ดูบรรยากาศครับ ถนนคนเดินบัวลายเนาะคนเยอะแยะเลย เต้นช้าขาดเลยครับสตาร์ขาดเลยครับ เต้นอยู่แล้วเต้นเลย เออเอาไปเนี่ย
这玩意儿咱家那没有吗？
โหน่าจะไกลเหมือนกันเนาะ
ในนู่น
อืม
โอ้ สุดนู่นนะครับ ตอนกลางคืนนี่เยอะกว่านี้
อืม
นี่แหละ
อ๋อ
ที่แสดงของเรา
เอาเวทีนี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ไงแดงไหนมีคนแดงไหน อันนี้เผ่าอะไร เผ่าอะไรบ้างเนี่ย รู้ไหม